اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما.
Have a seat.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเอกานุภาพ
Ameen.
และผู้ทรงพิชิต และขอให้ พระเจ้าทรงอวยพรและเจริญพร
Allah sends prayers and blessings upon Muhammad and the family of Muhammad,
ให้มีแด่มุฮัม มัดและวงวานของมุฮัมมัดนั่นก็คือบรรดา
the Imams and the Mahdis.
อิหม่ามและบรรดามะฮดี อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่าและเมื่อพระดำรัสนั้น
Allah said, and when the word is fulfilled against them,
ได้บังเกิด ขึ้นต่อพวกเขาแล้ว เราจะให้สัตว์
we shall produce from the earth a beast to face them.
ตัวหนึ่งออกมา จากแผ่นดินเพื่อ เผชิญกับพวกเขา มันจะพูดกับ
He will speak to them,
พวกเขาเพราะว่ามนุษย์นั้นไม่ยอมเชื่อมั่นต่อโองการทั้งหลายของเรา
for mankind did not believe with assurance in our signs.
พวกเขากล่าว
They say, why doesn't this Mahdi speak to us in Arabic?
ว่าทำไมแม่ดีคนนี้ไม่พูดกับ พวกเราเป็นภาษาอาหรับล่ะ
The Prophet
ท่านศาสดาเป็นชาว อาหรับนี่
was an Arab.
ท่าน ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิได้เป็นชาวอาหรับ
The Prophet Muhammad was an Arab.
แต่ก่อนที่ท่านจะ
But before being an Arab,
เป็นชาวอาหรับ ท่านคือมุสลิม
he is a Muslim.
และดังนั้นท่านก็พูดกับชาว มุสลิม
And so he speaks to the Muslims.
และพวกเจ้าชาว อาหรับเอ๋ย
And you, O Arabs,
พวกเจ้าส่วน ใหญ่แล้ว
most of you
ไม่ใช่มุสลิม
are not Muslim.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอา ลาได้ตรัสว่า
Allah subhanahu wa ta'ala said,
หากว่าเราได้ ประทานมันลง
had we revealed it to a non-Arab
มาแก่คนที่ไม่ใช่ชาวอาหรับ และเขา
who would then recite it to the deniers
อ่าน มันแก่พวกปฏิเสธเป็นภาษาอาหรับ
in fluent Arabic,
อย่างราบรื่น พวกเขาก็ยังคงไม่
still they would not have believed it.
ศรัทธาต่อมัน พวกเขากล่าวว่า
They say,
ทำไม เขาอ่านจาก
why is he reading off of a paper?
กระดาษ ล่ะ ถ้าเขาเป็นศาสนทูตจริง
If he is a messenger,
เขาจะต้องพูดอย่าง ราบรื่นและมีวาทศิลป์สิ
he must be fluent and eloquent in his speech.
โมเสสก็เป็นศาสนทูตคนหนึ่งที่ไม่สามารถพูดได้อย่างราบรื่น
Moses was a messenger who was unable to speak fluently
และไม่มีวาทศิลป์ และท่านได้กล่าวในคัมภีร์กุรอานว่า
and eloquently. And he said in the Quran,
โอ้พระเจ้าของข้าพระองค์โปรดเปิดหัวใจของข้า
O my Lord,
พระองค์เถิด
open for me my chest and ease my task for me,
และโปรด ทำให้งานของข้าพระองค์ สะดวกง่ายดายและโปรด
and loosen the knot from my tongue,
แก้ปมจากลิ้นของข้าพระองค์ด้วย เถิดเพื่อที่พวกเขา
that they understand my speech.
จะได้เข้าใจคำพูดของข้าพระองค์
So what does eloquent speech
ดังนั้นวาทศิลป์เกี่ยวข้องอะไรกันหรือ กับความถูกต้องของ
have to do with the validity of the message or truthfulness of the messenger?
สารหรือความ สัตย์จริงของผู้ส่งสาร หากมันได้เป็นเช่นนั้น
Had it been so, then Moses would have been denied because of his speech impediment.
โมเสสก็คงถูกปฏิเสธ เพราะว่าท่านมีข้อบกพร่อง ในการสนทนา พวกเขากล่าวว่าทำไมแมฮ
They say, why is the Mahdi appearing
ดีถึงปรากฏตัวในสหรัฐอาณาจักร พร้อมกับกลุ่มคนต่างชาติ
in the UK
ต่างๆบัมพบุรุษของฉันมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิและอาลีอะลัยฮิสสลามและบรรดาอิห
with a bunch of foreigners? My forefathers, Muhammad sallallahu
ม่ามอะลัยฮิมุสสลาม
and Ali alayhi salam,
ได้ทำการชี้แจงเรื่องราวของฉันแล้ว
and the Imams alayhim salam have already clarified my matter
และทำให้มันกระจ่างแล้ว และบรรดานัก วิชาการ ของพวกเจ้ารู้จัก
and made it known,
ฉันดียิ่ง
and your scholars know me better than their right hand.
กว่ามือขวาของพวกเขา เอง
The family of the Prophet
ครอบครัวของท่าน ศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิได้กล่าวไว้ว่า
said,
ผู้ที่จะอยู่กับอัลกออิมจาก
with the Qa'im from the Arabs are very few.
ชาวอาหรับนั้นมี น้อยมาก และพวกเขาก็ได้กล่าวไว้ว่า
And they said,
จงมาหาเขาแม้ กระทั่ง ว่าพวกเจ้าจะต้องคลานบน
come to him, even if you must crawl over ice.
ธารน้ำแข็งก็ตาม และธารน้ำแข็งและหิมะไม่ค่อยมีอยู่มากในตะวันออกกลาง
And ice and snow not exist much in the Middle East.
และพวกเขาขอความสันติสุขจงมีแด่พวกเขา
And they said, peace be upon them, his companions, the sons of the non-Arabs,
ยังได้ กล่าวอีกว่า สหายของเขานั้นคือลูกหลานของ คนที่ไม่ใช่ชาวอาหรับ จะ สอนชาวอาหรับอัลกุรอาน
teach the Arabs the Quran how it actually came down.
อย่างแท้จริงตาม ที่มันได้เคยถูกประทานลงมา และพวกเขาอะ
And they said, alayhim salam,
ลัยฮิสสลามก็ได้กล่าวไว้ว่า
nothing remains between the Qa'im and the Arabs except for the sword.
ไม่มีอะไร ที่จะหลงเหลืออยู่ เลยในระหว่างอัล กออิมกับชาวอาหรับเว้นแต่คมดาบ พวกเขา ต้องการ ที่จะให้ฉันปรากฏตัว
Did they want me to appear in the Arab lands so that they could murder me
ในดินแดนอาหรับเพื่อ ที่พวกเขาจะได้ สังหารฉัน หรือจับฉันเข้าคุก
or imprison me
แบบที่พวกเขาทำกับ บรรพบุรุษของฉันกันนั้นหรือ
as they did to my forefathers?
ฉันขอ บอกพวกเจ้าว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
I tell you, Muhammad sallallahu
และอาลีอะลัยฮิสสลามและฟาติมาอัซซะฮรออะลัยฮิสสลามและอัลฮัสซันและ
and Ali alayhi salam and Fatima
อัลฮุเซนอะลัยฮิมุสสลามเป็น
al-Zahra alayhi salam, and Al-Hasan and Al-Hussein alayhim salam
ผู้ที่ตัดขาดจากพวกเจ้าทั้งหมดเลย ยกเว้นผู้ที่ยัง
are innocent of you all,
รักษาคำปฏิญาณของตนและ ศรัทธาในพลังอำนาจ
except for those who kept their oath and believed in the supremacy of Allah.
สูงสุดของอัลลอฮ์
But through the election of your own rulers and your tolerance of false kings and leaders
ด้วยกับการผ่านการเลือกตั้งผู้ปกครองของ พวกท่านเองและผ่านความอ่อนน้อมของ พวกท่านต่อกษัตริย์และผู้นำที่จอมปลอม
and man-made laws,
และกฎหมาย ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง
and through the rejection
และผ่านการปฏิเสธต่อบรรดาอิหม่าม
of the divinely appointed imams from the family of Muhammad
ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยพระเจ้าจากวงวานของมุฮัมมัดอะลัยฮิมุสส ลาม
and through the rejection of God Almighty's laws,
และผ่านการปฏิเสธกฎหมายของพระเจ้าผู้ทรง อำนาจ
you have strayed far from Islam,
พวกท่านได้ หลงทางจากอิสลาม จากศาสนาคริสต์ที่แท้จริง
from true Christianity, and from true Judaism.
และจากศาสนายูดาห์ที่แท้จริงไปแล้ว
And as the Prophet Muhammad
และอย่างที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า
said, as you shall be,
อย่างที่พวกท่าน เป็นจะมีคนที่ถูกแต่งตั้งเหนือพวกท่าน
there shall be appointed over you. And as such, Allah subhanahu wa ta'ala has said,
และดัง เช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ ว่า
and as such we make some of the oppressors rulers over others by that which they earned.
และเช่นเดียวกันเราได้ทำให้ผู้กดขี่บางคนเป็นผู้ ปกครองต่อคน อื่นๆเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาได้กระทำลงไป
And Allah does not change what is with a people until they change what is in their own self.
และอัลลอฮ์จะไม่ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่กับ ผู้คนจนกว่าพวก เขาจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในตัวของพวกเขาเองก่อน
You have
พวกท่านมีผู้กดขี่ที่กำลัง
oppressors ruling over you
ปกครองพวกท่านอยู่เ ป็นเพราะว่าพวกท่านได้เป็นผู้กดขี่
because you have been oppressors to Muhammad and the family of Muhammad
ต่อมุฮัมมัดและครอบครัวของมุฮัมมัดอะลัยฮิ มุสสลาม
alayhim salam.
พวกท่าน มีขโมยที่กำลัง
You have thieves ruling over you because you have stolen from Muhammad and the family of Muhammad alayhim salam.
ปกครองพวกท่าน อยู่ เพราะว่าพวกท่านได้ ขโมยจากมุฮัม มัด และครอบครัวของมุฮัมมัดอะ ลัยฮิมุสสลาม พวกท่านมีฆาตกร
You have murderers over you because you have murdered Muhammad and the family of Muhammad alayhim salam.
ปกครองพวกท่านอยู่ เพราะว่าพวกท่านได้เข่น ฆ่ามุฮัมมัดและครอบครัวของมุฮัมมัด อะลัยฮิมุสสลาม
And so you are all guilty.
ดัง นั้นพวกท่านทั้งหมดมีความผิด ทุก คนที่เลือกบุรุษคน
All those who elected a man
หนึ่งขึ้นมาเองนั้นมีส่วนร่วมในการงานของ
share in the works of that man.
บุรุษนั้น แต่ทว่าหากพวกท่านเพียงแค่รักผู้นำหรือกษัตริย์จอมปลอมเหล่านั้น
However, if you only loved one of those false leaders or kings,
หรือ หากพวกท่านเพียงแค่พึงพอใจต่อพวกเขา
if you are only pleased with
แม้ว่าไม่ได้เลือกพวกเขาก็ตาม
and didn't even elect them,
พวกท่านก็ยังคงมีความ ผิด
you are still Guilty.
ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮ์ได้กล่าวว่า ถ้ามีบางคนได้ถูกฆ่าในตะวันออก และผู้ที่อาศัยอยู่ในตะวันตกนั้นได้พึงพอใจต่อสิ่งนี้ ดังนั้นเขาคนนั้นก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยในฆาตกรรมนี้ และฉันขอบอกต่อพวกท่านว่า หากมีคนหนึ่งได้รับการเลือกตั้งในตะวันตก และพวกท่านพึงพอใจต่อสิ่งนี้ขณะอยู่ที่ทิศตะวันออก พวกท่านก็มีส่วนร่วมเช่นเดียวกันในการงานของพวกเขาทั้งหมด ผู้ปกครองส่วนใหญ่ในตะวันออกกลางไม่ใช่ชาวอาหรับซะด้วยซ้ำไป แต่เป็นสายลับไซออนิสต์ของโมซาดและเป็นหุ่นเชิดของ CIA ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงพวกเขาไว้ว่า จะมีผู้ปกครองภายหลังจากฉันที่ไม่ถูกชี้นำโดยการชี้นำของฉัน และไม่ได้ทำตามสิ่งที่ฉันทำ ใครก็ตามที่เชื่อในการโกหกของพวกเขา และช่วยเหลือพวกเขาในความกดขี่นั้น ไม่ใช่คนของฉัน และฉันก็ไม่ใช่คนของพวกเขา และพวกเขาก็จะไม่ได้มาหาฉันที่บ่อน้ำของฉัน และใครก็ตามที่ไม่เชื่อในคำโกหกของพวกเขา และไม่ช่วยเหลือพวกเขาในความกดขี่ คนเหล่านั้นเป็นคนของฉัน และฉันก็เป็นคนของพวกเขา และพวกเขาก็จะได้พบกับฉันที่บ่อน้ำของฉัน ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮ์ยังก็ได้กล่าวว่า จะมีช่วงสมัยหนึ่งที่ผู้ปกครองของพวกเจ้านั้นจะมาจากคนที่แย่ที่สุด และใครก็ตามที่อยู่ในช่วงสมัยนั้น ไม่ควรที่จะเป็นทหาร หรือตำรวจ หรือว่าผู้เก็บภาษี หรือผู้รับผิดชอบต่อคลังก็ตาม ดังนั้นมันเป็นที่ชัดเจนว่าท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮ์ได้สั่งห้ามเราไม่ให้ช่วยเหลือผู้กดขี่ใดๆทั้งสิ้นในดินแดนมุสลิม แม้จะเป็นเพียงแค่ด้วยน้ำหมึกปากกาก็ตาม และใครก็ตามที่ทำเช่นนั้นไม่ใช่คนของท่าน ผู้นำเหล่านั้นไม่ใช่เพียงแค่ทรยศต่อชาวมุสลิมเท่านั้น แต่พวกเขายังเป็นโจรอีกด้วย พวกเขาทำให้พวกท่านและลูกๆของพวกท่านได้อยู่ในความยากจนและโง่เขลา และได้ปฏิเสธการเข้าถึงสู่การศึกษาและสวัสดิการสังคมต่อพวกท่าน พวกเขาขโมยจากประชาชนที่ศรัทธาและรักท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและครอบครัวของท่านอะลัยฮิมุสสลาม และพวกเขามอบมันให้กับเพื่อนๆและญาติๆและสมุนรวมถึงลูกๆของพวกเขาที่ไม่ใช่ผู้ศรัทธา พวกเขาได้แบ่งทรัพย์สินของชาวมุสลิมเหมือนกับที่แบ่งเค้ก ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิได้กล่าวไว้ว่า เมื่อใดก็ตามที่พวกเจ้าเห็นคนยากจนที่ต้องการความช่วยเหลือ ดังนั้นจงรู้ไว้ว่ามีคนได้ขโมยส่วนแบ่งของเขาไปแล้ว อย่างแน่นอนแล้วว่าผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดูแลพวกท่านนั้น และคนรวยที่ได้รับประโยชน์จากระบอบเหล่านี้ เป็นอาชญากรที่จะต้องรับผิดชอบต่อการที่พวกท่านไม่ได้รับสิ่งที่ควรจะได้รับ พวกเขาได้ขโมยปัจจัยยังชีพของพวกท่าน และส่วนแบ่งของพวกท่าน และทำให้พวกท่านเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของพวกเขา พวกเขาเอาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้กับพวกท่าน และอ้างว่านั่นคือปัจจัยยังชีพและส่วนแบ่งของพวกเขา พวกเขาได้ขโมยโกหกหลอกลวง และแย่งชิงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับพวกท่าน ลูกๆของพวกท่าน
and your neighbors' children.
และลูกๆของเพื่อนบ้านของพวกท่าน
The Muslim only takes his share of this world,
ผู้ที่เป็นมุสลิมจะเอาแต่ ส่วนที่เป็นของเขาในโลกนี้เท่านั้น
and his share is his need.
และส่วนของเขา ก็คือความจำเป็นของเขา นั่นเอง
Anything above his need belongs to someone else.
สิ่งใดก็ตามที่เกินความ จำเป็นนั้นเป็นของคนอื่น
You need a house,
พวกท่านต้องการบ้าน และมุสลิมทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีบ้านเช่นกัน
and every Muslim is entitled
โดยไม่ เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
free of charge in the state of Muhammad and the family of Muhammad.
ในรัฐบาลของมุฮัม มัดและครอบครัวของมุฮัมมัดอะลัยฮิมุสสลาม บ้านนั้นมีเพียงพอที่จะรองรับชายหญิงและ
There are enough houses to house every single Muslim man, woman, and child,
เด็กมุสลิมทุกคนแต่ผู้กดขี่นั้นได้ควบคุมมัน
but the oppressors have control of it.
มุสลิมทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมี
Every Muslim is entitled to a vehicle, a mode of transport.
พาหนะ นั่นคือยานพาหนะ สำหรับการเดินทาง แต่ในขณะที่พวกท่านได้ กองกันในรถโดยสารขนาดเล็กและเดินด้วยเท้า
But while you pile up in microbuses and walk on foot,
เนี่ย ผู้นำบางคนที่เรียกตนเองว่าเป็นมุสลิมได้ใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ในการซื้อป้ายทะเบียนรถ
some so-called Muslim leaders are spending millions of dollars on car plates, and some families
และบางครอบครัวมีรถเป็นร้อยคันไว้
buy hundreds of vehicles for their own selves.
ใช้เอง มุสลิมทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ
Every Muslim is entitled to equal education
ได้รับการ ศึกษาและการรักษาพยาบาลที่เท่าเทียมกัน
and health care and a dignified salary
และเงินเดือนที่มีเกียรติซึ่ง สามารถเลี้ยงดูตนเอง
that can feed him and his household
และครอบครัว ของเขาได้และทำให้พวกเขาสามารถที่
and allow him to spend a life getting close to Allah subhanahu wa ta'ala.
จะใช้ชีวิต ในการเข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แต่ทว่าพวกเขากลับทำให้พวกท่านเป็นทาสและเก็บภาษีต่อพวก
But instead, they enslave you, and they tax you,
ท่านและปฏิบัติต่อพวกท่านอย่างรุนแรงยิ่งกว่าที่ฟาโรห์ละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิปฏิบัติต่อชาวอิสราเอลซะด้วยซ้ำไป
and they treat you harsher than Pharaoh By Allah, Nimrod and Pharaoh were more merciful
ขอสาบาน ต่ออัลลอฮ์นัมรูด และฟาโรห์ยังจะมีความเมตตา ต่อประชาชน
to their people than some of the tyrants ruling over you today.
ของพวกเขามากกว่าบางทรราช ที่ปกครองพวกท่านอยู่ในทุกวันนี้ ท่านปู่ของฉันเจ้าชายแห่ง
My grandfather,
ศรัทธาชนอา
the Prince of Believers, Ali alayhi salam,
ลีอะลัยฮิสสลามตอนที่ท่านได้เคย ปกครองพวกท่าน
when he ruled over you, said,
เคยกล่าวไว้ว่า
I have come to you wearing this shirt of mine.
ฉันได้มาหาพวกท่านด้วยกับการสวมเสื้อตัวนี้ของฉัน อยู่
If I leave wearing another, then call me a traitor.
หากว่าฉันจาก ไปด้วยการสวมเสื้อผ้าตัวอื่นจงเรียกฉันได้เลยว่าคนทรยศ
These false leaders and rulers of yours
เหล่าผู้นำและ ผู้ปกครองจอมปลอมของพวกท่าน
came in wearing this shirt
ได้มาพร้อมกับการสวมเสื้อผ้าตัวหนึ่งและ
and refused to walk out
ปฏิเสธที่จะออกไปในขณะที่สวมใส่ทั้งประเทศของพวกท่าน
at all while wearing your entire country as if it was their inheritance.
ราวกับว่าเป็นมรดกของพวกเขา
The Saudi royal family, the so-called custodians of the grave of my grandfather
ราชวงศ์ซาอุดีอาระเบีย ผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์หลุมศพ ของท่านปู่ของฉัน และเป็นผู้พิทักษ์บ้านของอัลลอฮ์
and the custodians of the house of Allah,
มี สินทรัพย์โดยประมาณ
have an estimated net worth of $1.4 trillion.
1.4 ล้านล้านดอลลาร์ เจ้าผู้ครองรัฐคูเวตและครอบครัวของเขา
The Emir of Kuwait and his family have a net worth of $360 billion
มีสินทรัพย์ อยู่ 360 พันล้านดอลลาร์สำหรับพวกเขาเพียงลำพัง
for them alone.
มาชาอัลลอฮ์
MashaAllah.
ราชวงศ์กา ตาร์มีสินทรัพย์อยู่
The royal family of Qatar have a net worth of $1.2 billion.
1.2 พันล้านดอลลาร์ ราชวงศ์ อาบูดาบี
The royal family of Abu Dhabi
มีสินทรัพย์อยู่
have a net worth of $150 billion.
150 พันล้านดอลลาร์ ราชวงศ์โมร็อกโกมีสินทรัพย์อยู่
The royal family of Morocco have a net worth of $8 billion.
8,000 ล้านดอลลาร์ ราชวงศ์จอร์แดน
The royal family of Jordan
มีสินทรัพย์อยู่
has a net worth of $750 million.
750 ล้านดอลลาร์ อดีตประธานาธิบ ดีของ
The former president of Egypt,
อียิปต์ฮุสนีมูบารอกมีสินทรัพย์อยู่ประมาณ 700 พันล้านดอลลาร์เมื่อเขาถูกโค่นล้มในขณะ
Hosni Mubarak's estimated net worth was $700 billion
ที่ GDP ทั้งหมดของอียิปต์
when he was overthrown, while the entire GDP
อยู่ที่ประมาณ 400 พันล้าน
of Egypt is around $400 Billion.
และผู้นำของประเทศ มุสลิมทุกคนก็เหมือนกันหมด
And all the leaders of the Muslim nations are the same.
ฉันขอ ถามพวกท่านด้วยนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะ ตะอาลาว่านี่คือสิ่งที่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลล
I ask you, by Allah subhanahu wa ta'ala, is this something that your Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa accept?
อฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิของ พวกท่านจะยอมรับหรือ คนเหล่านี้ได้รับพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอา ลาและเป็นที่โปรดปรานของพระองค์หรือ
Are these people blessed by Allah subhanahu wa ta'ala
อัลลอฮ์กำลังประทานให้พวกเขาและ
and favored by Him?
ทำให้พวกท่านและเพื่อนบ้าน ของพวกท่านลูกหลาน
Is Allah giving them and making you and your neighbors and your children and your townspeople and their children suffer and starve?
ของพวกท่านชาวเมืองของพวกท่าน และลูกหลานของพวก เขาต้องทนทุกข์ ทรมานและอดอยาก หรือ พวกเขานั้น เป็นผู้ที่ได้รับพร
Are they the blessed ones and you the cursed?
และส่วนพวกท่านนั้นเป็นผู้ที่ถูกสาปแช่งกันนั้นหรือ
By what logic do you think?
พวกท่านคิดตามตรรกะอะไรพวกท่านมองเห็นสิ่งนี้อย่างไร
How do you perceive?
ผู้ ที่อยู่เงียบเมื่อมันเกี่ยวข้องกับการ
The one who is silent when it comes to oppression is a mute devil,
กดขี่ คือซาตานที่ใบ้ และผู้ที่อยู่เงียบนั้นเท่ากับว่าผู้มี
and the one who is silent is a partner in crime.
ส่วนร่วมในอาชญากรรม ทุกวัน มี
Each day, 25,000 people, including more than 10,000 children,
25,000 คนรวมถึง เด็กมากกว่า 10,000 คนได้เสียชีวิตจากความอดอยาก และจากสาเหตุที่เกี่ยวข้องกัน
die from hunger and related causes.
พวกท่าน สามารถที่จะช่วยชีวิตแต่ละ
You can save
คนที่กำลัง
person dying from hunger,
จะตายจากความอดอยากได้ด้วยกับการจ่ายเงินเพียงวัน
paying a mere
ละ 1 ดอลลาร์ต่อคนเท่านั้นเอง
dollar a day per person.
นั่นเท่ากับว่า 25,000 ชีวิตที่สามารถจะช่วยได้ทุกวันด้วยเงิน
That's 25,000 lives that could be saved every single day.
25,000 ดอลลาร์ แต่เหล่าผู้นำที่กลับกลอกเหล่านี้ไม่ทำอะไร
25,000 lives.
เลย
Yet these hypocrite leaders do nothing,
แต่พวกเขาอ้างตนว่าเป็นผู้
but they claim to be the custodians of the Kaaba.
พิทักษ์ของกะบะห์ ทรัพย์สมบัติของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบี
The wealth of the Saudi royal family alone could feed 25,000 people a day for 153 years.
ยอย่างเดียวก็สามารถที่จะเลี้ยงคนได้ 25,000 คนต่อวันแล้วเป็นเวลา 153 ปี กะบะห์และศาสนาแห่งความเมตตาจะมีประโยชน์อะไร
What good is a Kaaba and a religion of mercy
หากพวกท่านปล่อยให้ ผู้คนตายและไม่ปฏิบัติ
when you let people die and don't treat them as you would want to be treated?
ต่อพวกเขา อย่างที่พวกท่านต้องการให้ถูกปฏิบัติต่อพวกท่าน มันมีประโยชน์
What good is a holy sanctuary
อะไรจากสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์หากผู้ลี้ภัยชาวมุสลิมทั่วโลกไม่สามารถ
when the Muslim refugees of the world cannot take refuge in it?
หาที่จะหลบภัยได้ในนั้น แต่ทางกลับกัน พวกท่านจะเห็นว่าชาวมุสลิมกระจัดกระจายและทนทุกข์ไปทั่ว
Instead, you see Muslims scattered and battered
ทั้งโลก
all over the world,
ร้องขอความลี้ภัยในดินแดนของชาวคริสเตียนและชาวเอธีส
seeking asylum in the lands of the Christians and the atheists.
บรรดาผู้ปกครองที่เรียกตนเอง
These so-called Muslim rulers are the enemies of Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
ว่ามุสลิมเหล่านี้ คือศัตรูของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิ และฉันมาเพื่อที่จะประกาศ ว่า
And I'm here to announce
พวกเขาทั้งหมดนั้นถูกสาป แช่งโดยอัลลอฮ์และ
that upon them all is the curse of Allah
ศาสนทูตของท่านพระองค์
and His Messenger.
คำสาปแช่ง ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมี
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon King Salman,
แด่กษัตริย์ซัลมาน มุฮัมมัดอิบนุซัลมานและ แด่ทุกคนที่สนับสนุน
Muhammad ibn Salman, and all those who support them.
พวกเขา คำสาปแช่งของอัล ลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึง
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the King of Bahrain, his government, and all those who support them.
มีแด่กษัตริย์บะห์ เรนและรัฐบาลของเขาและทุกคนที่สนับสนุนพวกเขา คำ สาปแช่งของอัลลอฮ์
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the government
ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึง มีแด่รัฐบาลของคอโมโรสและทุกคนที่สนับสนุน
of Comoros and all those who support them.
พวกเขา คำสาปแช่ง ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่รัฐบาลของจิบูตีและทุกคนที่สนับสนุนพวกเขา
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the government of Djibouti and all those who support them.
คำสาป แช่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะ
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon Abdul Fattah al-Sisi of Egypt, his government, and all those who support him.
อาลาพึงมีแด่ อับดุลฟัตตาห์อัสซิซีแห่งอียิปต์ และรัฐบาลของ เขาและทุกคนที่ สนับสนุนเขา คำสาปแช่งของ
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon Abdul Latif Rashid and Muhammad al-Sudani and
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่อับ ดุลลาตีฟรอชีดและมุฮัมมัดอัสซูดานีและรัฐบาลอิรักทั้งหมดและทุกคนที่สนับสนุนพวกเขา
the entire government of Iraq and all those who support them.
คำสาป แช่งของอัลลอฮ์
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala and Muhammad and Ali and Fatima and Al-Hasan and Al-Hussein
ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมุฮัมมัด และอาลีและฟาติมะห์อัล ฮัสซันและ อัลฮุเซนพึงมีแด่ กษัตริย์อับดุลลอฮ์แห่งโจแดน
is upon the King Abdullah of Jordan and all those who support him.
และ ทุกคนที่สนับสนุนเขา คำสาปแช่งของอัลลอฮ์ซุบ ฮานะฮูวะตะอาลาพึง
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the government of Kuwait and all those who support it.
มีแด่รัฐบาลแห่งคูเวตและทุกคน ที่สนับสนุนพวกเขา คำสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่รัฐบาลของเลบานอนและทุกคนที่สนับสนุนพวกเขา คำสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่อายะตุลลอฮ์คาเมเนอีแห่งอิหร่านและทุกคนที่สนับสนุนเขา คำสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่รัฐบาลลีเบีย รัฐบาลโมเรเตเนีย แด่ผู้เรียกตนเองว่ากษัตริย์แห่งโมร็อกโก แด่สุลต่านแห่งโอมาน นั่นคือมูฮัมหมัดอับบาส และแด่รัฐบาลฟิลิสตีน แด่รัฐบาลกาตาร์ แด่รัฐบาลโซมาเลีย แด่รัฐบาลซูดาน แด่บาชาร์อัลอัสซาดและรัฐบาลของเขาในซีเรีย แด่รัฐบาลตูนิเซีย แด่รัฐบาลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และรัฐบาลเยเมน รวมถึงทุกคนที่สนับสนุนพวกเขา คำสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่พวกเขาทั้งหมด ที่ปกครองโดยไม่มีกรรมสิทธิ์ในอำนาจ พระเจ้าไม่ได้ประทานอำนาจใดๆแก่พวกเขาในการปกครองเลย คนเหล่านี้คือศัตรูของอัลลอฮ์และศาสนทูตของพระองค์ และศัตรูของชาวมุสลิม คนเหล่านี้นั่นแหละคือต้นเหตุของความยากจน ความโง่เขลา ความทุกข์ทรมาน และความเจ็บปวดของพวกท่าน พวกนี้คือลูกๆของอิบลีสและคาอินละนะตุลลอฮ์เลย ผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในอำนาจการปกครองต่อดินแดนของมุฮัมมัดคือผู้ที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิได้แต่งตั้งในพินัยกรรมของท่านที่คุ้มกันจากความหลงผิดเท่านั้น ฉันขอบอกต่อพวกท่านพี่น้องชายและหญิงของฉันเอ่ยว่า ในรัฐของมุฮัมมัดจะไม่มีมุสลิมคนใดจะได้กินเว้นแต่ว่ามุสลิมทุกคนก็ได้กินเช่นกัน ไม่มีมุสลิมคนไหนจะได้มากหรือน้อยไปกว่ามุสลิมคนอื่นที่อยู่ภายใต้รัฐบาลของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิ ไม่ใช่เพียงแค่นั้น แต่ไม่มีมนุษย์คริสเตียน ยิว พุทธ ฮินดู เอธีส หรือแอกนอสติกใดๆ ที่อาศัยอยู่ในดินแดนของมูฮัมมัดและครอบครัวของมูฮัมมัดนั้นจะมีอะไรที่น้อยกว่าคนอื่นๆเลย พวกเขาเช่นเดียวกันก็จะได้รับสิทธิและสิ่งต่างๆเหมือนกันกับที่มุสลิมทุกคนควรได้รับและจะได้รับในรัฐของมูฮัมมัด เพราะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิได้ถูกส่งมาในฐานะความเมตตาหนึ่งต่อมวลมนุษยชาติ และความเป็นมนุษย์นั้นจะต้องมาก่อนศาสนา ในส่วนของสื่อมีเดียและผู้คนทั้งหลายนั้น ปล่อยให้พวกเขาเยาะเย้ยฉันไป ปล่อยให้พวกเขากล่าวหาต่อฉัน พวกเขากลัวฉันเพราะว่าฉันไม่กลัวใครเลยนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และใครก็ตามที่กลัวต่ออัลลอฮ์เท่านั้น อัลลอฮ์จะทำให้ทุกคนกลัวต่อเขา พวกเขากลัวฉันเพราะว่าพวกเขากลัวสูญเสียโลกวัตถุที่สกปรกของพวกเขาไป และพวกเขากลัวความจริง พวกเขากลัวประชากรของพวกเขา คนที่พวกเขากดขี่ เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขามีความผิด และพวกเขากลัวต่อการปฏิวัติของประชากรเหล่านั้น พวกเขาจะเยาะเย้ยฉันและกล่าวหาว่าฉันเป็นสายลับของต่างชาติ แต่เนื่องจากอัลลอฮ์เป็นพยานระหว่างพวกท่านและฉัน มันไม่ใช่ฉันที่เป็นสายลับหรอก แต่ทว่าผู้นำของพวกท่านทั้งหมดต่างหากที่เป็นสายลับ และได้ทรยศต่อพวกท่านไปแล้ว สำหรับฉัน ฉันคืออับดุลลอฮ์ผู้ซึ่งไม่มีอะไรเลยนอกเหนือจากความยากีนความมั่นใจของฉันที่ว่าหากฉันเผชิญหน้ากับภูเขาฉันก็สามารถที่จะทำให้มันพังทลายได้และฉันไม่มีอะไรเลยนอกเหนือจากพินัยกรรมของปู่ของฉันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิมุฮัมมัดผู้ที่เป็นการสร้างสรรค์ที่ดีเลิศที่สุดผู้ที่ได้กล่าวถึงฉันโดยชื่อและฉันไม่มีอะไรเลยนอกเหนือจากธงของฉันที่ฉันมีการสัตยาบันต่อมันและนั่นคือธงแห่งพลังอำนาจสูงสุดของอัลลอฮ์พวกเขาจะกล่าวหาต่อฉันด้วยกับอะไรอีกหรือที่พวกเขายังไม่ได้เคยกล่าวหาต่อบรรดาศาสดาและผู้ส่งสารคนอื่นๆที่พวกเขาได้เคยกล่าวหาต่อยูซุฟว่าเป็นผู้ล่วงประเวณีพวกเขาได้เคยกล่าวหาต่อมูซาว่าเป็นฆาตกรพวกเขาได้เคยกล่าวหาต่ออีซาว่าเป็นผู้ดูหมิ่นประมาทพวกเขาได้เคยกล่าวหาต่อมูฮัมหมัดว่าเป็นคนบ้า ดังนั้นจงกล่าวหาต่อฉันว่าเป็นผู้ล่วงประเวณีและฆาตกรจงกล่าวหาต่อฉันว่าเป็นผู้ดูหมิ่นประมาทและฉ้อโกงจงกล่าวหาต่อฉันทุกอย่างเลยตามที่หัวใจของพวกท่านปรารถนาฉันก็เช่นเดียวกันฉันก็เช่นเดียวกันจะกล่าวหาต่อบรรดาผู้นำอาหรับว่าเป็นผู้ที่ฆ่าประชาชนของตนเองและทำการล่วงประเวณีกับศัตรูและดูหมิ่นประมาทพระเจ้าและผู้ส่งสารของพระองค์และฉันขอกล่าวหาต่อพวกเขาว่าเป็นผู้ทรยศต่อประเทศของพวกเขาและต่อประชาชนของพวกเขาเองพวกท่านได้ทรยศต่อประชาชนของพวกท่านศาสนาของพวกท่านและพระเจ้าของพวกท่านแล้วพวกเขาจะบอกว่าฉันนั้นหลงทางเพราะบรรดาผู้นำอาหรับจะยุยงพวกเขาให้ออกคำสั่งฟัตวาต่อฉันและสาปแช่งฉันบนมิมบาร์นั่นคือมิมบาร์ของปู่ของฉันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิ พวกเขาได้เคยสาปแช่งอาลีอิบนีอบีตอลิบอะลัยฮิสสลามมาแล้วจากมิมบาร์เดียวกันของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิเป็นเวลา70 ปีแล้วมันสำคัญกันอะไรอีกกระนักกระหนาหรือและจะคาดหวังอะไรอีกเลยหรือต่อนักวิชาการในยุคสุดท้ายนี้ผู้คนเอ๋ยฉันขอแนะนำพวกท่านตามคำแนะนำของบิดาของฉันอิหม่ามอะห์มัดอัลฮัสซันอัลยามานีอะลัยฮิสสลามว่าจงถามครอบครัวของมุฮัมมัดเกี่ยวกับนักวิชาการในยุคสุดท้ายก่อนที่พวกท่านจะถามนักวิชาการในยุคสุดท้ายเกี่ยวกับครอบครัวของมุฮัมมัดอะลัยฮิมุสสลาม ครอบครัวของมุฮัมมัดอะลัยฮิมุสสลามได้กล่าวไว้ว่านักวิชาการในยุคสุดท้ายคือนักวิชาการที่เลวร้ายที่สุดภายใต้ท้องฟ้า และพวกเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าบรรดาฟุกอฮาของพวกเขานั้นเป็นคนทรยศและพวกเขาก็ได้กล่าวไว้ว่านักวิชาการในยุคสุดท้ายนั้นอันตรายต่ออุมมะห์ของเรามากกว่ากองทัพของยาซีดอีก และในหะดีษอื่นได้กล่าวว่าอันตรายยิ่งกว่าดัจญาล จากพวกเขานั้นเกิดการฟิตนะห์และมันจะกลับคืนสู่พวกเขา คำสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่นักวิชาการอิสลามทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นซุนนีหรือชีอะห์ยกเว้นผู้ที่ให้คำสัตยาบันตนต่อการเรียกร้องนี้และให้คำสัตยาบันตนต่ออัลมะฮดีมุฮัมมัดอิบนีอัลฮัสซันอัลอัสการีอะลัยฮิสสลามและอัลยามานีอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลาม คำสาปแช่งของอัลลอฮ์และมุฮัมมัดและฟาติมะห์และอาลีและอัลฮัสซันและอัลฮุเซนอะลัยฮิมุสสลามพึงมีแด่อัสซิสตานีที่เป็นรูปปั้นเงียบที่มดเท็จซึ่งไม่สามารถให้คุณหรือโทษใครได้เลย และต่ออัลคาเมนีอีและต่อมุชตาฮิดชีอะห์ทุกคนที่เป็นศัตรูของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ที่เรียกตนเองด้วยชื่ออย่างเช่นฮุจญะตุลอิสลามและอายะตุลลอฮ์ คำสาปแช่งของอัลลอฮ์และมุฮัมมัดและฟาติมะห์และ
Curses of Allah and Muhammad and Fatima and Ali and Al-Hasan and Al-Hussein alayhim salam
อาลีและอัลฮัสซันและอัลฮุเซนอะลัยฮิมุสสลาม พึงมีแด่ มุฟตีใหญ่ซุนนีทุก
be upon all the Sunni Grand Muftis and all of the sheikhs who support their institutions.
คน และเชค ทุกคนที่สนับสนุนสถาบันของพวกเขา อัลลอฮ์ได้ทรง ประกาศและได้
Allah has announced and declared His innocence of you.
ตัดขาดจากพวก เจ้าแล้ว และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่
And now it is for every single Muslim.
มุสลิมทุกคนจะต้องเลือกแล้วว่าจะยืนเคียงข้าง กับอาชญากรเหล่านี้
Every single Muslim must choose to stand with these criminals,
และ เผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขาจะต้อง เผชิญ
face what they face, and share in their judgment from Allah,
และมี ส่วนร่วมในคำ พิพากษาจากอัลลอฮ์ หรือประกาศตนเอง ว่าตัดขาดออกจาก
or declare their innocence of them and repent
พวกเขาเสีย และกลับเนื้อกลับ ตัวและให้คำสัตยาบันตนต่ออัลลอฮ์และรอ
and pledge allegiance to Allah and His Messenger while the door is still open.
ซูลของ พระองค์ในขณะที่ประตูนั้นยังเปิดอยู่
Allah subhanahu wa ta'ala said,
อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัส ว่า
and when the words befell against them, we shall produce
และเมื่อพระ ดำรัสนั้นได้ บังเกิดขึ้นต่อพวกเขาแล้วเราจะให้สัตว์ตัวหนึ่งออกมาจากแผ่นดินเพื่อเผชิญกับพวก
a beast to face them. He will speak to them,
เขา มันจะพูด กับพวกเขาเพราะว่ามนุษย์นั้นไม่ยอม
for that mankind did not believe
เชื่อมั่นต่อโองการทั้งหลายของเรา
the events and our signs. I am that beast.
และฉันนี่แหละคือสัตว์ตัวนั้น และอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
Alhamdulillah Rabbil Alameen.
วะศ็อลลัลลอฮุอะลา
Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad
มุฮัมมัดวะอาลมุฮัมมัดอะลัยมะวัลมะฮดียีนวะซัลลัมตัสลีมะ
al-a'imma al-mahdiyyin wa sallam taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما.